อ่ะ ว่าสิเว้าธรรมะสู่ฟังจักหน่อยหนึ่งนะ ว่าได้เป็นข้อคิดเนาะ เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตานี่นะ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมองเป็นนั่นนะ เพราะว่าคันเฮามองบ่เป็นน่ะ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มันเกี่ยวกับอายตนะนั่นน่ะ คือบ่อแห่งการเกิดนั่นน่ะ คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ การสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยต่างๆ นี่ล่ะ เอาเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเฮานี่ล่ะ เอามาส่งมานี่ ฟังยากอยู่เด้ ฟังเรื่องพวกนี้ แต่ก็ฟังไว้ เดี๋ยวมันสิเข้าใจเอง เฮาฟังบ่อยๆ นั่นนะ ฟังบ่อยๆ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดอยู่นี่มันเป็นคลื่นมายา เป็นคลื่นระลอกน้ำนั่นน่ะ คือยังเว้าสู่ฟังเมื่อวานนี่ มันเป็นระลอกน้ำ มันเป็นมายาสาไถของจิตของเฮา สิ่งที่เฮามีนั่นล่ะ มันสิเป็นกลหลอกจิตเฮา เฮ็ดให้เฮาถืกเฮาผิด เฮ็ดให้เฮาสุขเฮาทุกข์ สองอย่างนี่ ที่ว่าสุขเวทนาจั่งซี้ เฮาเบิ่งบ่เป็นนี่ ทุกขเวทนาจั่งซี้ สองอย่าง คันเป็นภาษาบาลี แต่ว่าคันเฮาเบิ่งเป็นบัดนี้ คันเฮาเบิ่งเป็นนี่ มันสิเป็นอิสระที่ข้อยพาสวดท่องให้ เขมี อนีฆา สุรตา จะ สันโต อนาตุรา นุราโธ สุขิตา อเวรีนะ มันว่า เขมะ เขมี ตัวนี้มันแปลว่าเกษม มันแปลว่าเกษม เกษมแปลบ้านๆ เฮาก็ว่าอิสระนั่นน่ะ ความเป็นอิสระนี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอิสระ เฮาต้องเข้าใจเรื่องพวกหมู่นี้เด้ จิตนี่ที่มันเป็นสุขเกษมนี่ สุขเกษมนี่ มันสิเป็นอิสระเด้ คือเข้าใจในเรื่องเครื่องใช้ของสอยนี่ คือเรื่องของอยู่ของกินนี่แหละ คือมักเว้าอยู่ว่าเช้าวันก็เว้านะ กินแซ่บเป็นปาก ยากเป็นท้อง เที่ยวขี้เป็นขานั่นล่ะ นี่แหละเวลากินคือกัน เวลากินมีความสุขเด้เนาะ แม่นบ่
กินแซ่บก็มี
กินแซ่บก็มีความสุข คิดเอาก็มีความสุข นี่แหละ บางทีบ่จำเป็นต้องเอาสิ่งของมาล่อ บ่ต้องเอาเหยื่อเอาหยังมาล่อนะ แต่คันเฮาเบิ่งเป็น เบิ่งพิจารณา เบิ่งให้มันรอบด้านนั่นน่ะ ทีนี้พิจารณา มีความฮู้เมีย บ้านเฮาว่าสัมปชัญญะนี่ ฮู้เมียคิง ฮู้เมียคิงน่ะ จอบเบิ่งมันดีๆ จอบค่อยๆ เบิ่ง เบิ่งไป มันสิมี ใหม่ๆ มันก็มีผิดบ้าง ถูกบ้างนั่นน่ะ ค่อยเบิ่งพิจารณาไปเรื่อยๆ อันใด คันกินลงไปแล้ว อย่าไปโทษอันนั้นโทษอันนี้นะ ว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่ ว่า โอ้ย คืออย่างนั้น เห็นบักทุเรียนจั่งซี้ล่ะ นำบักทุเรียน นำลงไปแล้ว กินลงไปแล้ว โอ้ย บาดนี้ฮ้อนในบาดนี้ โอ้ย เอาแล้วบาดนี้ ยามกิน ยามกินคันเฮาบ่พิจารณา มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เพิ่นจึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างคันเฮาเบิ่งแล้วมันบ่เที่ยง เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ เบิ่งบ่ให้มันเป็นก้อน เรื่องอนัตตา เบิ่งเรื่องความทุกข์ ความทุกข์นี่คือเฮาบ่กำหนดมัน บ่กำหนดในอิริยาบถนั่นล่ะ ยืนเดินนั่งนอนนั่นล่ะ เฮาบ่กำหนดมัน คันยามใดเฮาบ่กำหนดมันก็เคลื่อนไป เฮาก็เฮ็ดตามใจเฮานั่นล่ะ เฮาก็เฮ็ดไป คันการอนิจจังนั่นนี่ ความมันบ่เที่ยง ความมันบ่เที่ยงก็คือการมันสืบต่อเร็ว เฮาคิดเร็วไปนั่นนะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิช้า ก็เฮ็ดสมาธิ เฮ็ดให้มันตั้งมั่นไว้ ค่อยๆเฮ็ดช้าๆลง ช้าๆได้พร้าเล่มงาม แม่นบ่ ค่อยๆคิดวิธี เอ้ย เป็นหยังคือทุกข์แท้นอเรื่องนี้ ค่อยๆคิด มองหลายๆมุมบาดนี้ มองเรื่องหาเหตุหาผลให้มันได้ คันเฮารู้จักเหตุจักผลแล้ว เฮาก็เข้าใจ มันก็เบาเท่านั้นเองนั่นล่ะ มันสิละลายหายไปดอกเรื่องทุกข์ ถ้าเฮากำหนดเป็น เกิดได้มันก็ดับได้นะ คือลมหายใจเฮาเนี่ย สูดเข้าไปแล้ว ก็ปล่อยออกมาคือกัน กินข้าวหมู่นี่ กินไปแล้วก็ต้องไปเข้าห้องน้ำ มันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ เข้าๆออกๆอยู่นี่ล่ะ สุขทุกข์นี่คือกัน มันหมุนเวียนไป มันเป็นวงกลม มันเป็นกฎปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวัน เฮาก็ใส่ค่อยๆพัฒนาไป เดี๋ยวมันก็ดีเอง ดีเอง ค่อยๆเฮ็ด อย่าไปบีบไปคั้นมันคักหลายนะ อย่าไปแต่งมันคักหลาย คันแต่งคักหลายหลายมันก็เป็นจิตสังขารนั่นล่ะ แต่งเกินคักหลาย คือบางสิ่งบางอย่างมันเกิดมา มันก็เป็นของมันเองน่ะ คืออย่างนกยูงจั่งซี้แหม ลายมันงามจั่งซี้แหม มันเป็นของมันอยู่แล้วนั่นนะ ไปเฮ็ดอันนั้นไปย้อม ภาษาบ้านเฮาว่าไปย้อมแมวเนาะ แม่นบ่ อย่าไปแต่งมันคักหลาย เอาพอด้ามพอดีนะ มันเป็นของมันเองนั่นล่ะ กฎของธรรมชาติ เป็นไปของมัน อนุโมทนาบุญในส่วนนี้ก็คงเอาไว้แต่ส่ำนี้ล่ะเนาะ มื้อละห้าสี่